ทำอาหารเมนู แกงไก่ใส่บักบวบพะนะ ไก่ก็หลายโพด ไก่หลาย แก้วหน่อย เมนูเย็นพี่น้อง มื้อนี้ก็ว่ากินไก่อีกละ ว่าสิบ่กินไก่ก็ได้กินคือเก่าเนาะ ได้กินเหมือนเดิม ไก่ก็เลย บอกว่าให้สับตอนน้อยๆก็สับตอนใหญ่ให้อุบาท ไก่ก็ได้ เอ้ย ตอนนี้เราก็จะมาปรุงเครื่องนะจ๊ะ ใส่เกลือไปนิดนึง แล้วก็เป็นน้ำตาล ตอนนี้เรากำลังคั่ว น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ไปตามไปด้วยแป้งนัว แป้งนัวนะคะ ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ แป้งนัว แล้วก็ข้าวคั่วนะ ใส่ข้าวคั่วอีกจักหน่อยเนาะ
แม่ได้หยังกินครับมื้อนี้
อ่อมไก่ค่ะ
ว่า
เมนูไก่ไก่ไก่
คือได้ยินข่าวว่าลูกเต้าไปตึกแหได้หลายแท้ปลา
อันเอามาเขาเอามาให้อยู่แต่มาให้อำนาจครัวว่าสิเอามาป่นปลากาพะนะ
อ๋อเออ
อันนี้เมนูไก่นี่ ที่แรกว่าเฮ็ดอันนี้มันบ่มีแนวกิน
ครับ
นี่ใส่ข้าวคั่วด้วย ออมออมออม
มันกินอ้อมตัวบัดนี้
อืม
ผักซี่เนาะแม่เนาะ
ผักชีบ่มี
จังหวะ
บ่ได้ตั้งใจซื้อ ครับ
โอ้ ได้หยังกินเนาะแม่
จะทำอ่อมไก่แหมลูก ปรุงไปแล้วทุกอย่างแล้วเนี่ย มีข้าวคั่ว มี อ่า ทุกอย่าง ข้าวคั่วแล้วก็แป้งนัว
อาอยู่คือหยังคือหอมแท้วะ
<laughs> ต้มให้มันเปื่อย โอ๊ย จะแม่นอันบ่ประทับใจแต่ว่าผู้สับไก่นี่ดอก สับตอนใหญ่แม่มัน
<laughs>
อืม สับตอนน้อยๆบอกว่าสับตอนมุนๆให้แหน่ว่าซั่น่
เอาแม เต็มปากเต็มคำเนาะ
บ่บ่แม่บ่มักตอนใหญ่
บ่
อืม แม่มักตอนน้อยๆมันจั่งเข้าพริกเข้าเกลือดี ตอนใหญ่มันบ่เข้าพริกเข้าเกลือ
เข้าเนื้อยาก
อืม
ไก่มันเนื้อหลาย
ต้องต้มให้มันเปื่อยๆก่อน โอ้ย มันหลาย อันนี้คืออ่อม อ่อมใส่บักบวบ
บ่
อืม บัดนี้ก็สิฝาปิดไว้
เดี๋ยวบักหมวกเจ้าก็พร้อมแล้วตอนนี้
แม่น ปิดปิดฝาแล้วค่ะพี่น้อง
พร้อมซุอย่าง
ปิดฝาแล้ว ให้มันเดือดๆ ให้มันเปื่อยก่อนนะจ๊ะ โอ้ย ไฟก็บ่ทันได้เสียบอยู่ เสียบไฟก่อน พี่น้องเอ๋ย ใส่ละไฟก็ได้ ไฟ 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 อ้าว เป็นหยังกันจึงคือเข้ายากแท้เกาะ ฮะ อืม บ่เห็นหุ่งเห็นเฮียง
เอาเลยล่ะ เอาเลย ทำไมอ่ะกลัวอะไร ตักเลยลูก น่ะ ถ้วยอยู่นี่ อันนี้ฝาถ้วยอยู่นี่ เออตักเอาเลย
อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะ ยังไม่ได้ใส่ปลาร้าเลย ใส่ปลาร้าจักหน่อยก่อนเนาะ ยังไม่ได้ใส่ปลาร้าเลย อ๋อ อ้อมอ้อย อ้อย อ้อม อ้อม อ๋อ ใส่ปลาร้าก่อนเด้อ เป็นการอ่อม อ่อม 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 พี่น้องอ่อม
โอ้ น้ำน้อย
แม่น ถูกกลิ่นปลาร้าแบบฮวน ๆ แล้ว
ใช่ไหม
คันบ่ใส่ปลาร้าก็สิบ่นัวเนาะ ครัวลำเพลิน ทุกวันเราต้องทำที่ ที่หลัง อ่า รถตู้ค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดอยู่รถตู้นี่ล่ะ บ่ได้ไปเฮ็ดครัวยายนุ้ยเดะ อืม เอา หุให้มันเข้า ๆ กัน
เมื่อคืนยังไง ไปลูก
หุให้มันเข้า ๆ กันเลย
ชอบมาถุงมะพร้าว
ให้มันเปื่อย ๆ ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ปิดฝาก่อนนะคะ ให้มันเปื่อยๆ เปื่อยๆเปื่อยๆเปื่อยๆ
มาเลย
เปื่อย ๆ เปื่อย
มาเลย
เปื่อยแล้วบัดนี้ก็จั่งค่อย อั่น
มาโลด มาโลด
ใส่บักบวบ นี่ค่ะบักบวบ ใส่บักบวบแล้วก็ใส่ อั่น นางตู่ บักบวบกับนางตู่ ให้ไก่เปื่อย ๆ ก่อน ให้ไก่เปื่อย ๆ ค่อยว่ากัน ต้องใส่น้ำอีกเนาะ
คำมอด
คำมอด คำหมด คำมอด คำม่วน คำหมา
ทำอย่างอื่นก็ได้ทำหมา
เดี๋ยวนี้บ่มีโอกาสมาหาคุณแม่สุภาพเลย ขนาดว่าสิให้ทิปก็ยังบ่มาแม่เอา
เออ
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าคนเปลี่ยนไปมันญ้อน
ทำไหน
เปลี่ยนไปญ้อนหยังแต่ละมื้อ หนึ่ง
เออแม่มากกับสัมผัสนี่ล่ะ
หนึ่ง อ่า เห็นเงินแหน่ สอง ก็ได้เฮ็ดคลิปแหน่ สาม มีหมู่มีพวก ดึงจ่องไว้ ก็เลยบ่ได้มาหาแม่สุภาพ คันสิมาแหน่ผู้นั้นก็ไปถ่ายคลิป ผู้นี้ก็ไปถ่ายคลิป นางก็เลยบ่ได้มา ก็เลยเปลี่ยนไปหั้นนะ บ่คือมื้อแรกเดะ มื้อแรก โอ๊ย ลูกฝากเนื้อฝากตัว
คำมอดเปลี่ยนไปคำมอดเปลี่ยนไป
ฝากเนื้อฝากตัวอย่างดีพู้นล่ะ ที่แรก
เออ
มันเป็นไปจั่งซั้นหมด ลูกเต้าซุผู้ซุคนนั่นล่ะ
อันนี้น้อยใจคุณแม่น้อยใจ
เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง บัดยามกินจั่งเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง
แม่น้อยใจแม่ย่านะคุณแม่น้อยใจ
ช่องครัวลำเพลินเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ใบบักกูดพร้อมทั้งหมากกะโลงช่องครัวลำเพลิน จวดจ้าดฟาดบึ้มพี่น้องค่ะแซ่บๆยั่วๆจั่งเบิ่งกันใหม่ได้ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าในคลิปนี้นะคะ